พราวแสงเลี้ยงฮอดคอแขน อิหยังล่ะหญิง ไม่หยังคิวโกงพระรามเก้า วันจันทร์หลายโพดมันแล่นต่ำคือกันอยู่เนเธอร์แลนด์นั่น <laughs> สวัสดีอุ๊ อุ้ย อาจารย์สวัสดี น้องซาร่าอยู่บ่ จอยจากคุณนี่ว่าซั่นว่า enjoy พี่นี่เรามาให้กำลังใจเนาะจ้ะพี่นี่เราก็อยู่นี่ละจ้ะเดี๋ยวนี้ก็สิมีน้องธุรกิจไปเด้อเพื่อนเด้อจักหน่อยก็ว่าง ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะพี่ต้อย ยินดีค่ะที่สาย I don't know where she go สวัสดีจ้าคุณดวงราตรีนะจ๊ะเนาะ พาน้ำคำนะจ๊ะเนาะเออมื้อนี้ ว่างๆก็เข้ามาเล่นนำกันเว้านัวหัวม่วนกันเนาะจ๊ะเนาะมื้อนี้ ง่ายๆจ้ะ อากาศแบบ ว่างูตอดนะบ่ย้าน ลูกหลานอยู่เรือนนี่บ่ย้านแต่คนมีเอื้อยผู้เดียวเนี่ยย้านนะ แล่นมาสั่นปิดประตูเบิดบ่ให้หมู่ติจ้ามื้อนี้พี่นี่เป็นจั่งใดกินด้วยกินหยัง กินกาแฟนี่ติ อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะสีแดงสดใสจ้า ว่างๆก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดว่างก็เข้ามาได้จ้ะนี่ค่ะทุกคนค่ะประสันเพิ่นว่าหอมซุมื้อค่ะคุณแฟนดมดากซุมื้อจ้าโอ้โหบ่เป็นตาย้านแต่เนาะว่างูตอดนะบ่ย้าน ลูกหลานอยู่เรือนนี่บ่ย้านแต่คนมีเอื้อยผู้เดียวเนี่ยย้านนะ แล่นมาสั่นปิดประตูเบิดบ่ให้หมู่โมจิมาเนาะจำนี่เนี่ยสวัสดีค่ะคุณแม่ทำไมไม่นอนคะคุณแม่ยกมือขึ้นมาทำไมคุณไม่นอนคะ คุณนอนดึกแล้วนะวันนี้น่ะคุณนามา เล่ามาค่ะน้องฟังน้องอาบน้ำจ้า มื้อนี้หลานชายเนาะหลานชายสิบ จักขวบสิบสี่ โอเค ช่วยกัน อ่า ช่วยเราอยากได้ใบผักอีตู โอ้หนูอยากได้ใบผักอีตูเตี่ยได้ได้มาเอามามาเอามาแม่อ่านางจะ มาว่าอันนี้เตี่ยโอ้ยกูเลยนะ ตาดีคักสู้ๆเป็นกำลังใจให้จ้า ขอตก My air condition right จ้าขอบคุณจ้าเวลาเดียวกันจ้าว่าซั่นว่า ขอบคุณได้แม่พี่กุ้งอยากได้หยัง อยากได้หยังซอยซอยพี่น้องฟังซอยเอาต่อแม่นะคะตอนแรกก็จะออกไปนั่งข้างนอกนะจ๊ะนะ แต่ว่าเราก็เลยได้นั่งทั้งในเรือนนะจ๊ะมื้อนี้ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงห้า งูอันนี้แหม่พี่ต้มงูน่ะ นักแม่นนักขี้กระเดียมอีหลีคือมันแบบบ่มักแหมอันงูงูเกี่ยวกับอันนี้ล่ะโอ้ยตกใจนึกว่าพระอาจารย์มา น้อยกว่านิ้วก้อย แม่น ตัวน้อยๆนึง สวัสดีน้องกุ้ง มาแล้วค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านน้องกุ้งได้ก็สี่บ้านมาแล้วค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะพี่ ขนาดบ่ทัก <laughs> ขนาดบ่ทักยังงอนนะ <laughs> อืม ของนก อืม สิมีพวกตกปลาแซลมอนแม่นบ่นกหรือว่าจั่งใด ถ้าพี่จำบ่ผิดอะ แม่น แม่นจ้า กุ้งก็จำได้ ได้ขนม นะน้ำปลาร้าค่ะ อยากได้ผักอีตู่ โอ้ ทำขนมจีน นะคะตอนแรกก็สิออกไปนั่งทางนอกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเราก็เลยได้นั่งทางในเรือนเนาะจ้ะมื้อนี้ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้า กุ้งมาส่งกำลังใจจ้า ขอบใจจ้านก ขอบใจหลายๆจ้า อ่า ประเทศเดียวกันก็เวลาเดียวกัน น้องนกกับกุ้ง น้องแสงดาว เดี๋ยวน้องสิงอนเด้ สวัสดีค่ะ น้องแสงดาว เพราะว่าอันช่วงนี้กำลัง อ่า เริ่มสิสะสมเวลาใกล้แล้วล่ะ ใกล้ถึงพี่มีนา สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตื่นสายได้จะเดินตื่นสวยคัก น้องไม่ทันใคร สวัสดีค่ะพี่มีนา สวัสดี มาเด้อจ้า อีกสองดวงตาเนาะ จะชวนน้องแสงดาวมาไลฟ์สดนำกัน แม่นเนาะพี่ตุ้ม ก็ขึ้นแบบนั้นก็ได้เด้อล่ะจ้ะ ขนาดบ่ทัก <laughs> ขนาดบ่ทักยังงอนนะ <laughs> นอนได้แล้วนะคะคุณแม่ขา ป๊าดบ่เป็นตาแซ่บแท้แคท ข้าวผัดแหนมบัดนี้แหม เฮ็ดเองติเจ๊หญิง ล่ำกุ้งพลอยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า นี่วันอาทิตย์เฮ็ดงานเสย ลูกไผ่มันเฮ็ดงานเที่ยงบ่ายบอกรึไปไสบ่รู้ เรียบร้อยค่ะ ไป ลบแล้วค่ะพี่ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบต้มงูต้มอึ่งน้องขอโตค่ะน้องไม่ไหว โอ้ หอมจังเลยจ้าคุณซาร่าว่าซั่นว่า นี่ล่ะ เปลี่ยนมื้อกันแหม เนาะ แม่นจ้า เปลี่ยนมื้อกันได้เดะกุ้งว่า นี่ก็ยังเหลืออยู่หัวบักใหญ่หนึ่งปลาแซลมอนน่ะอยู่นี่อยู่ในตู้เนี่ยในตู้แช่แข็งกุ้งเนี่ยกุ้งว่ากุ้งสิเฮ็ดกินอยู่นี่ปลาสดๆเลยเด้จ้ะเห็นลูกชีวิตใหม่เฮาขึ้นมามาแล้วมาแล้วมามามาเว้านำเอื้อยอีหล่าเขากำลังเว้าเรื่องงูหลอกเสียกอยู่นั่นน่ะทางดาวมอนน้ำเยนึกว่าจะละร้อนลูกสะใภ้เล่นเบสบอลพออีมาพี่อ่อนก็มานะจ๊ะเนาะขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่แวะเข้ามาเป็นจั่งใดได้หยังกินแลงเนาะจ้าทางพู้นได้หยังกินแลงเนาะโอ้น้องแสงดาวเดี๋ยวน้องสิงอนเด้สวัสดีค่ะน้องแสงดาวฝนตกแดดออกบ่จ้าเวลาเดียวกันจ้าโอเคอืมฝนตกบ่จ้าจ้าคุณนี่ว่าซั่นว่า enjoy พี่นี่เรามาให้กำลังใจเนาะจ้ะพี่นี่เราก็อยู่นี่ละจ้ะเดี๋ยวนี้ก็สิมีน้องเพิ่นว่าอิหยังก็ฮึตะกี้เขาเจ้าว่าจ้าน้องซาลาเพิ่นว่ามาเด้อจ้าเด้อโอ้ยน้องหญิงเอ้ยอยู่เซนต์มอเวลส์จะมาขอสัมภาษณ์นางงามบ้านหมีเพิ่นว่าสวัสดีค่ะคุณตุ้มเบลเยียมลูกสาวกำนันมาน้องกุ้งช่วยงูอันนี้แหมพี่ต้มงูอะน่ะนักแม่นข้อยนักขี้กระเดียมอีหลีคือมันแบบบ่มักแหมอันงูอยากกินต้มงูโอ้ยว่าเป็นตาย้านมันต้มงูวะนี่แหมผู้ใดกินยิงตัวกินอยู่ติมันบ่แม่นงูสิงได้อยู่นี่งูหลอกเสียกคือโตขอบคุณคุณซาร่าเนาะจ้ะสตีฟแอนซาร่าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่มีนาขอบคุณคุณนายไดอารี่นำเด้อจ้ะเด้อขอบคุณเนาะหลายโพดมันแล่นต่ำคือกันอยู่เนเธอร์แลนด์นั่น <laughs> สวัสดีอุ๊อุ้ยอาจารย์สวัสดีพี่ทักทายแล้วเด้ออย่าว่าพี่บ่ทักเด้อพี่ทักอยู่เด้อน้องแสงดาว เพราะว่าอันช่วงนี้กำลังอ่าเริ่มสิสะสมเวลาใกล้แล้วล่ะใกล้ถึงกันเว้ามาเว้าก็ได้หัวเราะกันเนาะจ้ะทุกคนก็จั่งซี้ล่ะหน้าที่เนาะจ้ะสวัสดีทุกคนเด้อจ้าน้องกุ้งพลอยก็ทักทายทุกคนเด้อจ้ะสาวคิ้วโก่งพระรามเก้าใหญ่ก็มาเนาะจ้ะสวัสดีจ้า Good morning โอ้บ่ morning เด้อสวัสดีแทนคุณกุ้งอ่าพลอยต่างแดนเด้อจ้าสวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงใช่ไหมคะคุณออน อยากกิน อยากคือกัน เอ็ดละเอ็ด แปดล้านดวงตามาแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ มากมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ออน ที่แวะค่ะ พี่ก็รักน้องค่ะ รักคือกันค่ะพี่ต้อย ฮักคือกันจ้า คนเฮามีบุญวาสนาเนาะจ้ะ บ่เป็นหยังเลย ง่ายๆ Don't worry about it จ้ะ แม่นบ่เว้าก็บ่ได้หัวเพิ่นว่า โอ้ยแต่อยากหัวเด้ บ่ใหญ่ดี ตัวน้อยอีหลีจ้ะ ให้ <laughs> โอ้เพิ่นบอกเลย <laughs> สาวอั่น สาวสวัสดีค่ะคุณรุ่งราตรีว่าซั่นทุกคนก็ทักทายคุณรุ่งราตรีเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ห้าสิบห้านาทีแล้วจ้า Good morning เพิ่นงอนเพิ่นงอน <laughs> แม่นบ่แสงดาว พี่ตุ้มเบลเยียม กับพี่ตุ้มอ่ากตัญญูเนาะจ้ะเนาะ